เขากำลังขุดดินอยู่ใกล้แม่น้ำเจียนอยู่ๆเขาก็พบหม้อดินใบหนึ่งที่ถูกฝังอยู่ในโคลนเมื่อเขานำมันไปล้างในแม่น้ำและมองดูอย่างตั้งใจก็พบว่าข้างในมีทองคำชิ้นเล็กๆอยู่2ชิ้นเขารู้สึกประหลาดใจมากและคิดว่าบริเวณใกล้เคียงอาจมีเหมืองทองคำอยู่หากเขาพบมันได้เขาก็อาจกลายเป็นคนร่ำรวยมากด้วยความหวังนั้นเขาจึงเริ่มขุดในที่อื่นแต่ครั้งนี้กลับไม่พบอะไรเลยตอนนั้นเองเขาก็เข้าใจว่าบางทีเขาอาจกำลังขุดผิดทิศทางเขาจึงทำเครื่องหมายไว้ตรงจุดนั้นและเริ่มขุดในหลายๆแห่งพร้อมทั้งทำเครื่องหมายทุกจุดที่เขาคิดว่าน่าจะมีโอกาสพบทองคำวันแล้ววันเล่าเขาขุดดินอย่างไม่หยุดพักและในตอนกลางคืนเขาก็นอนอยู่ริมแม่น้ำเมื่อหิวเขาจะจับปลาจากแม่น้ำมากินและขโมยไข่จากรังนกบนต้นไม้ใกล้ๆวันหนึ่งแม่ของนกตัวหนึ่งจับเขาได้ขณะกำลังขโมยไข่เขารู้สึกละอายใจและนำไข่ไปคืนแต่แล้วเขาก็คิดขึ้นมาว่าถ้าเขาเอาไปแค่ฟองเดียวนกจะรู้ได้อย่างไรนกคงนับจำนวนไม่ได้ไม่นานนักเขาก็กำลังเพลิดเพลินกับปลาทอดและไข่หลังจากกินเสร็จเขาก็กลับไปขุดดินและทำเครื่องหมายต่อไปวันนั้นก็จบลงเหมือนวันอื่นๆเมื่อวันเวลาผ่านไปเขาเริ่มขุดหลุมที่ลึกขึ้นเรื่อยๆและชิ้นทองคำที่เขาพบก็มีขนาดใหญ่ขึ้นทีละน้อยในที่สุดเมื่อเขามองดูเครื่องหมายทั้งหมดที่ทำให้เขาก็มั่นใจอย่างยิ่งว่าเขาอยู่ใกล้เหมืองทองคำมากและเขาตัดสินใจว่าจุดที่เขาเชื่อมั่นมากที่สุดเขาจะขุดลงไปตรงๆไม่นานหลุมนั้นก็ลึกกว่าความสูงของตัวเขาเองขณะนั้นเขาพบทองคำชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งและรีบใส่มันลงในถุงผ้าของเขาไม่นานต่อมาจอบของเขาก็กระทบเข้ากับก้อนหินขนาดใหญ่เมื่อเขาทุบมันออกและมองดูด้านในก็พบว่ามันเต็มไปด้วยทองคำทั้งหมดเขาเต็มไปด้วยความสุขและขุดต่อไปในทิศทางนั้นอย่างแรงยิ่งขึ้นจากนั้นทันใดนั้นเองก้อนหินทองคำขนาดมหึมาก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าความพยายามทั้งหมดในชีวิตของเขาได้สำเร็จผลในที่สุดและด้วยความดีใจจนตัวสั่นเขาหัวเราะออกมาเหมือนเด็กตัวเล็กๆ